นั่งทำอะไรวะ เฮ้ยน้องเป็นไรหน้ามุ้ย
พี่ใครๆก็ไม่อยากขึ้นมอไซค์หนูอ่ะเพราะมอไซค์หนูเก่าพี่มีอะไรช่วยหนูไหม
อ้าวทำไมอ่ะ มันเก่าตรงไหน
นี่ไงเก่าสีมันเก่า
อ๋อตรงเนี้ยเหรอ
ใช่
แล้วยังไงต่อ
พี่มีอะไรช่วยทำให้มันใหม่ขึ้นไหมอ่ะ
ตัวช่วยเหรออยากได้ตัวช่วยใช่ไหม
ใช่ ใช่
มีทำให้ดู มีน้ำยามาใหม่ด้วย
ไป
ตรงนี้ใช่ไหมที่เขาบอกว่าเก่าเนี่ยใช่ปะ
ใช่พี่
ชิ้นส่วนเนี้ยเขาเรียกว่าชิ้นส่วนดำ น้ำยาตัวนี้ เคลือบพลาสติกชิ้นดำทำให้มันดูเงาดูใหม่เดี๋ยวลองดูว่ามันหายไหมดูเข้ามาดูใกล้ๆนะ นี่ ไม่เงาไม่ดำใช่ไหมสกปรกเนี่ยเราก็ไม่ล้างสมควรแล้วที่โดนด่าเนี่ยพ่นเลยไม่เป็นไร ลุยเลย พ่นให้ดูเลย before after เนี่ยแค่ฉีดเข้าไปถู แล้วดูว่ามันจะใหม่ไหม ใหม่ไหมล่ะดูเอาเอง
โหใหม่มากเลยพี่
เดี๋ยวกลับไปรับรองคนแย่งกันขึ้น เป็นไงล่ะ จ่ายค่าน้ำยาพี่มาด้วยนะ
เราต้องซื้อที่ไหนอ่ะ
เอ้าด้านล่างไงโปรไฟล์ด้านล่างอ่ะจิ้มไปดิตะกร้าดูดิดู ตรงนี้อ่ะ เงาไหมล่ะ นี่ขนาดไม่ได้ล้างเนี่ย
โห เงามากเลยอ่ะ
เป็นไง ขวดเดียวใช้ได้ตั้งเยอะใหญ่เริ่มนะเนี่ยตรงนี้ก็ได้ พ่นไปเลย เนี่ยพ่นไปเลย ดูดิ เงาไหมล่ะ
เงามากอ่ะ
จะเอาอะไรอีกเงาขนาดนี้อะเห็นปะ
เหมือนใหม่เลย
เหมือนเพิ่งถอยมาเลยอะ
ใช่
อันนี้ซื้อมากี่ปีแล้วเนี่ย
ซื้อมา3-4 ปีแล้วพี่
หรอเคยล้างบ้างวะเนี่ย
ไม่ค่อยได้ล้าง
เห็นไหมนี่ดูนี้ เนี่ยก็ใช้ได้เนี่ยเห็นปะพ่นไปเลย ดูดิใหม่ไหมล่ะ
โหใหม่มากเลยพี่
แค่นี้แหละ เอาอะไรเยอะเนี่ยคน100 กว่าบาท
เฮ้ยแค่100 กว่าบาทเองเหรอพี่
ไม่ใช่ดิมีของแถมด้วยนะ
โห
มีผ้าแถมให้เอาไว้ใช้ไว้ขัดเนี่ยดูดิเนี่ยพ่นไปเลย
ดีจัง
เงาไหมล่ะเนี่ย
เงามาก
โอเคไหมถูกใจปะ
ถูกใจมากเลยพี่
แล้วอย่าลืมชวนคนอื่นมาซื้อด้วยนะ
ได้เลยพี่
ขายของบ้าง เนี่ยก็ใช้ได้เห็นปะ เนี่ยกรอบทะเบียนเนี่ยพ่นไปเลย ชิ้นดำทั้งนั้นอ่ะ เนี่ยดูดิ เนี่ยดู เห็นไหมอ่ะดู before after อ่ะดู